สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับบรรยากาศฝนตกนะครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับคุณ อยู่กับช่องโจ้ซ้ายด้วยนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับคุณบรรยากาศฝนตกนะครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี บรรยากาศดีแล้วนะครับฝนตกแล้วนะครับคืนนี้เดี๋ยวโจ้สายลุยเตรียมตัวไปเอากบกันนะครับเอากบเอาเขียดกันนะครับคืนนี้ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะนะ นี่นะครับผมดูบรรยากาศฝนตกนะครับ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับเตรียมมาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะเตรียมมาติดตามคลิปนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับ ฝนตกแล้วนะครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ ตกไม่ต้องหยุดนะครับตกจนค่ำนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกคนอยู่กับโจ้สายลุย หรือโจ้สายลุยขอเช็คดูไฟก่อนนะครับว่าไฟมาหรือยังครับ เดินมาแล้วนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับผม การอยู่กับช่องโจ้สายลุยครับวันนี้บริการฝนตกนะครับ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับนี่ครับมาติดตามคลิปนี้กันได้เลยครับ มาขอจบคลิปกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดดิ่งให้เจ้าช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ผมมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ